ไม่ได้เลย เรียบร้อย เรียบร้อย เอา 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 รถอันนี้มาทำอะไรอ่ะ เออไม่ใช่รถมอไซค์นะครับนะ เออมาทำอะไรครับ นี่ เออ โดนข้อหาอะไรครับ มาเคลียร์อะไรกันหรือเปล่า รู้จักกันหรือเปล่า ไม่ใช่รถใหญ่นะครับนะ นู่น อ่าไม่ใช่รถใหญ่ที่โดนใบสั่งนะครับก่อนหน้านี้นะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่นี่ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรกันอะไรกันบ้าง เออหรือไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนข้างหน้าเนาะ หรือยังไง เออเขาตาไวมากครับนะไม่ใช่แต่รถมอเตอร์ไซค์ครับกว่าบิดข้างหน้าครับไม่รู้ว่ามีแผ่นป้ายทะเบียนหรือไม่นะ อยู่ข้างหน้าเนาะ สุดยอดจริงๆอ่านะครับนี่แหละครับ ตำรวจจราจรกลางสน.วิภาวดีครับเห็นไหมวิภาวดี อืมตาไวมากครับขยันขันแข็ง ยืนดักกันแบบนี้ครับง่ายดีครับสองคนเนี่ย บ้านผมเพื่อนมาแข่งขันเลย <laughs> เอาแข่งขันเลยครับนะเออ อ่าออกซ้ายไปมินบุรีครับยูเทิร์นไปก็ออกแจ้งวัฒนะออกศูนย์ราชการครับ เลยเจเล้งมาครับด้านขาเข้านะครับทุกคน ตรงนี้ตำรวจจะยืนดักบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถอะไรฐานความผิดซึ่งหน้าเขาก็เอาหมดเลยครับนะ เออเราก็จะไปหาทำครับ รับไปสั่งไป ไม่รู้ว่าเข้าทางผิดหรือแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีอันนี้ยังไม่ทราบนะครับเป็นโบกเข้าไปเนาะนึกว่ารถมอไซค์นะครับทุกคน อืมวันอาทิตย์ก็แบบนี้ครับนะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่นะครับอ่าเห็นไหมมีมีสแกนด้วยนะครับโอ้นะครับมีสแกนด้วย อ่าเรียบร้อยมีมีหันหน้าหามองนั่นมองนี่นะครับคนข้างใน เออเอาโทรศัพท์สแกนด้วยนะเออเรียบร้อยเอาเอาเอา อ่ะเอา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 โอ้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 เอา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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยได้หรือเปล่าเนี่ยเลยจอดไหมเนี่ยจอดไหม โอ้ย จอดไหมจอดไหม เอาการจราจรกำลังคับคั่งครับไม่รู้ว่าจะจอดหรือเปล่าไม่ได้จอดเลยคันนั้นนะครับนะ โอ้เอาบริการหน่อยเออโดนไปสั่งไปแล้วสแกนเมื่อกี้นี้เห็นยกโทรศัพท์ขึ้นไม่รู้ว่าสแกนหรือไม่ อ่า ไม่ได้เลยครับเขาไม่จอดครับโอ้อันตรายมากครับทุกคน อ่ะด้วยความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดูผมแล้วนะครับ เอ่อเจ้านายก็เอากลวยมาวางไว้ดีกว่านะครับให้ตั้งด่านกันไปเลย จบ นะ จะไม่ได้อันตรายแบบนี้อืม เนี่ยเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับสองนาย รถกำกำลังติดเลยนะครับนะตอนนี้ เย็นๆแล้วนะครับ